สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องหน้ามัน ว่าเราสามารถแก้ไขหรือว่าลดปัญหาหน้ามันยังไงได้บ้าง มาชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ปัญหาเรื่องหน้ามันเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยเป็นกันเยอะมากที่สุดนะครับ แล้วก็นุชาเองก็เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่นุชาเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องหน้ามันอยู่ ซึ่งหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดว่าหน้ามันสามารถรักษาให้หายขาดไปได้ เอาจริงๆแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องหน้ามันไม่สามารถทำให้หายขาดไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจัยจากฮอร์โมน กรรมพันธุ์ หรือว่าสภาพอากาศ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราทานเข้าไป ก็ส่งผลทำให้ปัจจัยการเกิดหน้ามันกระตุ้นขึ้นมาได้ แต่พอเวลาที่เรานะครับมีอาการหน้ามันแล้ว เราสามารถแก้ให้มันดีขึ้นได้ยังไง วันนี้นะครับนุชาจะมาแนะนำสี่เคล็ดลับ สี่ ขั้นตอน ที่ทุกคนนะครับสามารถเอาไปใช้นะครับในการลดหน้ามันของเราได้จริงๆ ซึ่งเป็นคลิปอัปเดตเลยที่นุชาพบว่ามันเป็นวิธีการที่สามารถรักษาให้ได้ผลนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรก ข้อแรกเลยนะครับ สิ่งที่นุชาทำแล้วก็ได้ผลแล้วก็มันไม่มีผลที่จะทำให้เกิดสิวเพิ่ม หรือว่ามันไม่รบกวนผิวของเราเลยนะครับ ก็คือการใช้กระดาษซับมันนี่ หรือว่าอาจจะเป็นฟิล์มซับมันก็ได้ครับ แต่นุชาชอบฟิล์มมากกว่านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่าผิวหน้าของเรามันมันมากน้อยขนาดไหน นี่ขณะที่พูดไปนะครับ ก็ซับมันให้ทุกคนดูเลยว่า เฮ้ย หน้าของนุชามันมันจริงนะ เนี่ย นี่ มีความมันจริงๆด้วยซึ่งข้อดีของการใช้ฟิล์มซับมันนะครับนุชาพบว่ามันไม่ได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการรบกวน เกิดการแย่ลง แล้วก็สามารถใช้ในระหว่างวันได้เลย ซึ่งมันเหมาะกับใครที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันเยิ้ม สิวอุดตันขึ้นง่าย ก็สามารถใช้ฟิล์มอันเนี้ยในการซับซับ เบาๆแบบนี้ในระหว่างวันได้เลยครับ ข้อที่สอง สิ่งที่นุชาพบว่ามันสามารถช่วยลดหน้ามันได้ ก็คือการใช้แป้งฝุ่นลดหน้ามันตอนเช้า ซึ่งหลายๆคนเคยสังเกตไหมครับว่าช่วงวันไหนที่เราไม่ได้ทาแป้งฝุ่นกับวันที่เราทาแป้งฝุ่นเนี่ย ข้อแตกต่างเลยคือวันที่นุชาเนี่ยทาแป้งฝุ่นนุชาพบว่าหน้าของนุชาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมัน อาจจะเกิดจากการที่สารในแป้งฝุ่นอาจจะเป็นแร่ธาตุซิงค์ออกไซด์หรืออาจจะเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์หรือว่าซัลเฟอร์อะไรก็ตามแต่ที่เขาผสมเข้ามานะครับ จะช่วยลดหน้ามันของเราได้ แล้วก็มันได้ผลจริงๆด้วยนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันเยิ้มหน้ามันจะทอดไข่ได้นุชาพบว่าลองเอาแป้งฝุ่นนี่แหละ มาใช้หลังจากที่เราทาครีมกันแดดทาเมคองเมคอัพอะไรก็ตามแต่เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายเป็น loose powder นะครับ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเรานะครับ ดู matte ดูสุขภาพดีขึ้นได้ครับ ข้อที่สาม คือการใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของซิงค์ออกไซด์ครับ หลายๆคนทราบไหมครับว่าจากกลุ่มตัวอย่างแล้วก็กลุ่มวิจัยนะครับ เขาทดสอบพบว่า การใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของซิงค์ออกไซด์หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นครีมกันแดดในรูปแบบของ physical นะครับจะช่วยทำให้ลดความมันบนใบหน้าได้ แล้วก็จากกลุ่มตัวอย่างเขายังบอกว่าตัวซิงค์ออกไซด์เนี่ยพอเวลาที่เราใช้นะครับยังสามารถช่วยลดขนาดของรูขุมขนของเราเนี่ยให้เล็กลงได้ ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาเรื่องสิว มีปัญหาเรื่องหน้ามันมาก การใช้ครีมกันแดดในกลุ่มของ physical นะครับหรือว่ากลุ่มของที่มันปราศจากสารเคมีเนี่ยเป็นซิงค์ออกไซด์ไทเทเนียมไดออกไซด์จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความมันน้อยลง ดังนั้นเราจะต้องไม่ขาดครีมกันแดดในตอนเช้านะครับเป็นขั้นตอนที่เราสามารถใช้ปกป้องแสงแดดได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถทำให้หน้าของเราเนี่ยหายมันหรือว่ามันน้อยลงได้ด้วยครับข้อที่สี่ครับเป็นข้อที่นุชาได้ทดลองแล้วก็เก็บกลุ่มตัวอย่างมานานหลายปีแล้วพบว่าการที่เราทานอาหารเสริมกลุ่มซิงค์แล้วก็วิตามินรวมนะครับจะสามารถทำให้การทำงานของต่อมไขมันบนใบหน้าของเราเนี่ยลดลง แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันน้อยลงนะครับหลายๆคนคิดไม่ออกว่าเฮ้ยซิงค์มันคืออะไรเยอะแยะมากมายทุกคนก็สามารถไปเลือกใช้กันดู ซึ่งหลายๆคนทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการทานซิงค์จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยมันน้อยลง แต่ในระยะเวลาการคาดหวังผลนะครับเราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นคือประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ขึ้นไป แต่บางรายถ้าทานไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ช่วยเลยอ่ะก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปทานกลุ่มของเบต้าแคโรทีนหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของวิตามินรวมอะไรอื่นๆแทนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของวิตามิน A ก็จะสามารถช่วยลดสิว ลดหน้ามัน ลดความมันบนใบหน้าได้เช่นเดียวกัน อาจจะต้องปรับให้มันเหมาะกับสภาพผิวของเรานะครับหรือว่าสภาพร่างกายของเราด้วย แล้วก็นุชาพบว่ามันได้ผลนะะทุกคนก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนุชาก็คิดว่าคนที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันมากๆอ่ะคือนุชาก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันมากแบบจะทอดไข่ได้แล้วอ่ะซึ่งตอนนี้ที่นุชาถ่ายคลิปอยู่นะครับก็มันก็จะแบบโกโก้มันๆด้วยนะครับหรือว่ามันมันดูแมทนั่นเองนะครับก็นุชารู้สึกว่าข้อดีของการหน้ามันเนี่ยมันก็มีนะคือ หนึ่ง ผิวของเราเนี่ยมันจะไม่แก่ไวแล้วก็หน้าของเราเนี่ยมันจะดูเด็กอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียคือเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่าย ผิวหน้าไวต่อการเกิดสิว รูขุมขนกว้าง มีสิวเซียนขึ้นเยอะ ซึ่งนุชาก็มีปัญหาเรื่องสิวเซียนด้วย ดังนั้นข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มี เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถแก้ไขให้มันหายขาดได้นั่นเอง ทุกคนก็เอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมดไปแล้วสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆ อยากให้นุชาทำคลิปแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าอยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับสามารถแอดไลน์นะครับหรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยเดี๋ยวนุชาก็จะพยายามทยอยตอบให้ครบทุกคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย